กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ DigiLife ครับ ช่วงนี้นะครับหลายๆคนรอคอย เพราะเราจะเอา gadget ที่มีขายเอ้ยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่วางขายดีใช่ไหม
กำลังเทรนอยู่ตอนนั้นดีกว่า
การการเทรนละกันนะครับแล้วก็จะสามารถซื้อใช้ได้จริงนะครับ
ครับ อ่า
คือไม่ได้แบบคีโมอะไรนะฮะ
ครับ
นี่คือช่วง DigiLife Gadget ครับ ครับผม DigiLife Gadget นะครับอาทิตย์นี้แน่นอนว่าวันศุกร์นี้วางขายแล้วนะครับ
ครับ
อย่างเป็นทางการ
ครบทั้งสามค่าย เอ ไอ เอส ดีแท็ก
S
True รวมถึงทาง Apple Store ออนไลน์ด้วย
ใช่ครับนี่คือตรงโต๊ะนี่ครับ
ครับ
iPhone 5s นะครับ นี่เราส่งตรงมา
จริงๆแล้วจะบอกว่าใหม่สดขนาดนั้นก็ไม่ใช่เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยขายกันประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
และประเทศมามุงคองก็มีขายไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าก็มีอยู่ไม่กี่ที่นักที่จะเอามาให้ดูกันแบบสดๆที่คำว่าสดๆที่ว่าเนี่ยเพราะว่า
คือ นี่จับอย่างนี้เลยนะฮะ คือหมายความว่าพลาสติกยังไม่ได้แกะนะฮะคือพลาสติก
ยังไม่แกะ หมายความว่ามาแบบว่ามือหนึ่งจริงๆ
เนี่ยฮะ มือนี่คือแบบว่าเรา แบบซีลทุกอย่างนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไปซีลเองหมายเมื่อกี้นะฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นคือคุณผู้ชมเนี่ยที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยหรือว่าตัดสินใจจะซื้ออยู่เนี่ยอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับบางทีเนี่ยหยิบมาแต่เครื่องบางทีไปยืมเพื่อนดูเนี่ย
อ่า อ่า
มันแบบมันไม่รู้ว่าในกล่องเป็นยังไงกล่องเป็นยังไงแล้วมีอะไรให้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับเราแกะให้ดูเลยดีกว่า
ประสบการณ์นี่เราแกะสดๆเลยนะครับอ่ะคุณอู๊ดคุณคัตเตอร์มาแล้วผมถือค้างไว้ให้แล้วกัน
นะครับ นะครับเราแกะเลยนะครับเปิดซิง
คุณพูดอย่างนั้นเดี๋ยวรายการแล้วก็โดน
เปิดซิง iPhone ห้า เอส นะครับอันนี้อันนี้เป็นเครื่องความจุสามสิบสอง กิกะไบต์นะครับสี
นะฮะ
silver
คือขอโทษนะครับที่เราไปหาสีสีทองไม่ได้นะฮะ คือสีทองนี่ต้องบอกไว้หนึ่งว่ามันหายากมากนะวันนี้นะครับ
<laughs> อ่านะครับ นี่นะครับแกะมาเจอตัวเครื่องที่มีพลาสติกซีลอยู่
นะครับ
นะครับก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่จะมีพลาสติกซีลหน้าหลัง
แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับก็คือว่าปุ่ม
นะครับของตัวเครื่อง
Home ของ iPhone 5s นะครับจะเป็น Touch เป็น Touch ไอ ดี แล้วนะครับ
ครับก็คือเดี๋ยวเราจะมาได้ลองกันด้วย
ใช่ครับให้ดูข้างในนิดนึงว่าข้างในของ
นะครับ
iPhone ไอตัวกล่องมาเปิดมามีไรนะฮะก็จะมี
ครับ
AirPods นะครับผมที่เป็นก็คือหูฟัง
หูฟัง
มาพร้อมกับเป็นกล่องแพ็กเกจเรียบร้อยอย่างดีนะครับแล้วก็
ครับ อันนี้เป็นจริงๆเป็นถ้าเกิดรุ่นที่ขายในประเทศไทยก็จะเป็นปลั๊ก
อ่าฮะ
ปลั๊กแบบเมืองไทย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรุ่นของสิงคโปร์
สิงคโปร์ก็จะเป็นปลั๊กของสิงคโปร์แต่ก็เป็นอะแดปเตอร์คือเสียบได้เลยนะฮะ
นะครับเป็นปลั๊กสิงคโปร์ ครับข้างในมีสาย sync มีสาย ยู เอสบีให้อีกนะครับยกตัว
ใช่ครับผม
EarPods ขึ้นมา
นี่พอขึ้นมาก็มีสาย
นะครับมีสาย ยู เอส บี sync ให้อีก
แล้วก็มีแค่นี้นะฮะ
เนี่ยครับในกล่องของ iPhone จริงๆจะมีเท่านี้
อ๋อไม่มีนี่คู่มือคู่มือไอ้ไอ้นี้
คุณนิดหน่อยคู่มือที่ แล้วก็ที่กดซิมออกมา
อ่า
นะครับเปิดเครื่องอ่ามาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับเปิดเครื่อง iPhone แบบแกะกล่องครั้งแรกเนี่ย เราจะได้หน้าตาแบบนี้ นะครับ
แต่คนไม่เคยรู้นะ เปิดมา
ไปไปซื้อแบบเครื่องมาบุญครองมีลงแอปมาให้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไปไปซื้อบำรุงคอมาลงให้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ
นี่คือเวลาจริงเลยใช่ไหมครับ
เปิดจริงนะครับว่ากี่วินะครับให้ดูเลยว่ามันเร็วไม่เร็วนะครับหรือว่ามัน
ช้ามากนะครับ ห้า เอส
อ้าวแย่แล้ว
เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ
โฮลา
นี่คือหน้าจอแรกนั่นเอง
โฮลาจริงๆเอาโอลานะโอลา
นะครับ ทีนี้เนี่ยพอสไลด์มาก็จะให้เลือก ต้องใส่ซิมก่อน
นะครับ
นะครับ ต้องใส่ซิมเพื่อที่จะ activate ก่อนนะครับ อ่ะเราเลือกภาษาภาษาอังกฤษแล้วกัน เพื่อความเป็นอินเตอร์ นะครับ ซื้อเครื่องจากสิงคโปร์ไม่มีให้เลือก
นะฮะ
ว่าเราอยู่ประเทศสิงคโปร์หรือเปล่านะครับ เราก็เลือกประเทศไทยเลยนะครับ
ปึ๊บนะครับ
อ่าไทยแลนด์เจอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ก็ต้องต่อ Wi-Fi
นะครับ
นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ต่อ Wi-Fi เอ้ย
อ่ะฮะ
เรายังไม่ได้ต่อ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ก็จะ activate เครื่องไม่ได้ เพราะยังไม่ได้ใส่ซิมการ์ด
ใช่
เดี๋ยวเราเอาไป activate ก่อน
ใช่ครับเดี๋ยวตรงตรงนี้
เพราะว่า ไม่งั้นเราจะโชว์ไม่ได้ว่า Touch ไอ ดี เป็นยังไง
เดี๋ยวเราพักการรีวิว iPhone ห้า เอส ตรงนี้ก่อนนะฮะแต่เดี๋ยวจะส่งเครื่องให้กับทางคุณบอมนะครับ
ทีมงานของเราไป activate
ทีมงานของเรา แพทที่เวก่อนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับปุ๊บเดี๋ยวให้คุณอู๋ดูตัว Windows เอส ไปก่อนนะครับอ่ะ
อ้าวโอเคได้เลย
อืม
อย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับมาดู Touch ไอ ดี อีกทีหนึ่ง
ใช่ผมขอออกจากจอแป๊บหนึ่งนะฮะ
นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งของ DigiLife Gadget วันนี้นะครับ ก็คือเราจะมาดูว่าที่เพิ่งเปิดตัวไปหลายคนไม่รู้ใช้ Windows แปด อยู่
ฮะ
นะครับ เพิ่งเปิดอัปเดต Windows แปดจุดหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ฮะ
เปิดอัปเดตฟรีสำหรับคนที่ใช้ Windows แปด อยู่แล้วทุกคน
ครับ
นะครับ แค่เข้าไปที่ Microsoft Store จะมีช่องให้อัปเดตเลยนะครับ
ฮะ
ซึ่งที่เรามาโชว์วันนี้เนี่ยสองเครื่อง นะครับ ก็คือมีเครื่องด้านหน้ากับด้านหลังตรงนี้เนี่ย ตัวนี้คือ Surface อาร์ ที
ฮะ
จะเป็น Windows อาร์ ที แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือ ตัว Microsoft Windows แปด Pro
ครับผม
บนบน Vaio Pro นะครับ
ฮะ
ทั้ง สองรุ่นเนี่ยลง แปดจุดหนึ่ง ไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ว่าเปลี่ยนไปยังไงนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวลองดูที่เครื่องเดียวก็ได้ครับ ดูดูที่เครื่อง Surface อาร์ ที ก็ได้
ฮะ
นะครับ สำหรับคนที่คุ้นเคยกับ Windows แปด อยู่แล้ว
ฮะ
เวลาบูตเครื่องขึ้นมาเราจะเห็นหน้าจอนี้
ครับ
นะครับ หน้าจอที่มีแอปต่างๆ มากมายเป็นแบบ ยู ไอ แบบสี่เหลี่ยมนี่แหละ
ฮะ
นะครับ สิ่งที่เพิ่มมาของ Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ
คืออะไรครับ
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะหาแอป
ไม่เคยเจอครับ
หาแอปไม่ค่อยเจอนะครับ เราจะมาอยู่ก็คือจะเจอแอปเฉพาะที่เรา pin ไว้ในนี้
ใช่แล้วก็
เยอะ
ปัญหาคือหลายคนก็งงว่าทำยังไงต่อไป
ๆ แล้วก็บางทีเนี่ยเข้าเข้าตัว Store ไปนะครับ เข้า Store ไปโหลดแอป
โหลดเสร็จปุ๊บ
โหลดแอปมาเสร็จแอปอยู่ไหน
หาไม่เจอ
ใน Windows แปด เจอประจำเลยนะครับ ก็คือพอเข้าไปโหลดแอปใน Microsoft Store เสร็จปุ๊บ หาแอปไม่เจอ เพราะแบบที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อ่ะฮะ ฮะ
นะครับ แก้ปัญหาแล้ว ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะ
ด้วยการ
swipe ขึ้นได้ ปกติเรา swipe ซ้ายขวาได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับ ใน Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ swipe ขึ้นครับ จะเจอหน้าจอแอปทั้งหมดที่อยู่ในเครื่อง
อ่ะอันนี้มีประโยชน์อันนี้มีประโยชน์ทันทีครับมีประโยชน์มาก
ทันที ทันทีเลย นะครับ ซึ่งสะดวกมาก พอเราใช้พอเราใช้ถนัดคุ้นเคยเลยนะครับบูตเครื่องมาปุ๊บ อยากจะหาแอปใหม่ก็ swipe ขึ้นนะครับ แล้วก็หาแอปต่างๆในนี้นะครับ
ฮะ
ซึ่งเราอยากได้แอปบางตัวมาอยู่หน้าแรก ต้องการมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมฮะ
ฮะ
อย่างเช่นแอปที่บางตัวเราเพิ่งลงเนี่ย เมื่อก่อนถ้าใน Windows แปดเนี่ยจะย้ายได้ทีละหนึ่งแอป ก็คือเราต้องเลือกแอปครับเลือกแอปหนึ่งเลือก
ครับ
OneNote นะครับแล้วก็เลือก pin เลือก pin ที่หน้าแรก นะครับมันก็จะไปที่หน้าแรกให้นะครับแต่ว่าใน
อืม
Windows แปดจุดหนึ่ง เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้หลายแอปมากๆอย่างเช่น ผมต้องการตัวนี้
ครับ
นะครับต้องการตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปอยู่หน้าแรก นะครับก็เลือกขึ้นมาสี่ตัวอย่างนี้ปุ๊บแล้วกดข้างล่าง pin to start นะครับ ปึ๊บสี่ตัวจะมาอยู่ที่นี่หมดเลย
ครับ
นะครับเนี่ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่มาทีเดียวเลยนะครับ
อ่าฮะ
รวมถึงว่าเวลาเราเลือกมาเนี่ยเราสามารถจัดหมวดหมู่ได้สังเกตว่า ตัว interface ของ Windows แปดเนี่ยเขาจะถูกล็อกไว้เป็นบล็อกบล็อกนะครับถูกแยกไว้เป็นบล็อกเนี่ยมีบล็อกนี้นะครับมีบล็อกนี้ใช่ไหมครับ ต้องการที่จะจัดหมวดหมู่ให้เหมาะให้เหมาะสมอย่างเช่นหมวดหนึ่งอาจจะมี ตัว Office อย่างเดียวอีกหมวดนึงเป็นเกมอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม
วิธีจัดหมวดหมู่ของ แปดจุดหนึ่ง ก็ง่ายขึ้นนะครับเราแค่ซูม
ครับ
ซูมออกครับมาอย่างนี้
อืม
นะครับจัดหมวดหมู่นะครับจะย้ายทั้งก้อนนี้มาไว้ตรงข้างหน้าก็ได้
ฮะ
นี่ครับย้ายมาไว้หน้าสุดเลยก็ได้นะครับมันย้ายได้เป็นก้อนเลย
ครับ
นะครับพอย้ายเสร็จเรียบร้อยก็ซูมกลับเข้ามาเหมือนเดิม
ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือฟีเจอร์ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาใหม่และอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาสำคัญมากๆเป็นตัวที่
คืออะไรครับ หลายคน
ตั้งแต่คนที่ใช้ตั้งแต่ Windows Windows เจ็ด
ฮะ
ตั้งแต่จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ Windows เก่าๆเลย
ครับ
นะครับตั้งแต่ เอ็กซ์ พี Vista เจ็ดอะไรขึ้นมาเนี่ยพอย้ายมาใช้ Windows แปดเนี่ยงงครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งหายไป
อะไรฮะ
ปุ่ม Start
ไอ้ปุ่มมุมซ้าย
ใช่ครับมันกลับมาแล้วใน Windows แปดจุดหนึ่ง
มันกลับมายังไงครับ
นะครับมันกลับมาครับถ้าเกิดอยู่ในโหมด Desktop อย่างนี้ นี่ครับมาแล้วปุ่ม Start
แล้วเราก็แตะ
เนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกหนึ่งอ่านี่นะครับ
อ่าผมปิดผมกดผิดโทษที
ถูกแล้วครับเนี่ยครับปุ่ม Start ซึ่งพอมันกลับมาครับคนก็อยากกดปุ่ม Start แล้วขึ้นมาเป็นเมนูเขาบอกเฮ้ยปุ่ม
อ่า
Start กลับมาแล้วดีใจมากกดปุ่ม Start ปุ๊บกลับมาหน้านี้
อ้าว
แล้วเพิ่มมาทำไม
เออ แล้วแล้วทำทำไมครับ
แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณแตะเนี่ยใช่ครับมันจะถูกกลับไปที่หน้านั้นแต่ถ้าเกิดคุณแตะค้าง
อ่า
อ่าคุณแตะค้าง นะครับคุณแตะปุ่ม Start ค้างเนี่ยมาหมดเลยครับเมนูที่เคยมี
อ๋อ เข้าใจแล้ว
อ่ามี option ให้เลือกอยู่
โอเค เข้าใจแล้วว่ามีทำไม
นะครับอันนี้คือ ฟีเจอร์หลักๆของ แปดจุดหนึ่ง รวมถึงว่าพออัพ แปดจุดหนึ่ง เนี่ยตอนนี้เริ่มมีแอปต่างๆใน Microsoft Store เนี่ยเยอะขึ้นตอนนี้มีแสนกว่าตัวแล้ว
ฮะ ครับ
นะครับข้อมูลจาก Microsoft ล่าสุดเลยนะครับรวมถึงว่า มีแอปที่เป็น native อย่างเช่น
อ่า
Facebook
ครับ
Facebook เนี่ยเพิ่งมาเป็นแอปที่บอกว่า สามารถเข้าได้จากตรงนี้เลยด้วยซ้ำ
คือไม่ต้องมาเปิดเว็บไซต์อะไรเสียเวลาแล้ว
ไม่ต้องเปิดเบราว์เซอร์ไม่ต้องเปิดเบราว์เซอร์ไม่ต้องล็อกอินผ่านไม่ต้องเข้า Internet Explorer เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม เพื่อล็อกอินอะไรตอนนี้มีแอป native ของ Facebook เลย
คิดง่ายๆเหมือนเหมือนแอปไอเหมือนตัว Facebook ของ iPad อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกับเข้าหน้าจอ Facebook ปกติได้เลย
อ่ะฮะ
นะครับ ยังไม่พอแค่นั้นเดี๋ยวผมอีกแอปหนึ่งให้ดู
อ่ะ คุณอยากโชว์อะไรครับ
นะครับ ผมอยากโชว์แอปล่าสุดที่มาชื่อว่าแอป Perfect สามหก ห้า คุณแม่ชื่อ
เดี๋ยว คุณคุณคุณนะ
นะครับ Perfect สามหกห้าเนี่ยเป็นแอปแต่งรูป
ฮะ
นะครับเดี๋ยวผมขอลองเลือกขึ้นมาสักหน้าหนึ่งนะครับ สมมุติว่าหน้าเนี่ยเป็น เป็นแฟนคุณแก่ก็แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่าเล่นคุณอย่าเล่นแต่ผมเยอะจะแต่งงานแล้วนะ
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคดี
ผมต้องบอกว่านี่คือเป็นสุดยอดแอปแต่งรูป
ยังไงครับ
ในยุคนี้จริงๆนะครับนี่คือรูป original นะครับเขาบอกว่าหน้าเนี่ยไม่ค่อยใสนะครับผมต้องการแบบหน้าใสนิดนึงนะครับ ก็เพิ่มความใสครับเนี่ยครับหน้าเนียนหน้านวลขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอยากให้กล้องซูมเฉพาะตัวหน้าให้ดูนะครับว่ามันสามารถ
เดี๋ยวผมขอลองปรับหน้านิดนึง
ที่จะแต่งรูปออกมาได้เด็ดขนาดไหน
อ่า
นะครับนี่คือสังเกตว่าหน้านวลแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
หน้านวลแล้วเราเรายังอยากได้แบบว่าถุงใต้ตาเนี่ยมันชัดเจนไปนิดนึง
อ่าใช่
นะครับคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ชอบถุงใต้ตานะครับเราก็ปรับนะครับเอาถุงใต้ตาออก นะครับ รูปหน้าเนี่ยไม่เรียวนะครับ
อ่าใช่อ่ารู้สึกว่าแบบ
อาจจะช่วงนี้เนี่ย ทานเยอะไปนิดนึง นะครับอยากได้แบบว่าหน้าเรียวนิดนึงนะครับผมก็อยากให้แล้วก็ผมก็ปรับให้หน้าคุณผู้หญิงเนี่ยเรียวสักนิดนึง
เดี๋ยว
อ่ะเอาหน้าเรียวหน่อยหน้าเรียว
เดี๋ยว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 
หน้าเรียวนะครับแก้มเนี่ยเขาแบบว่าย้วยๆลงไปหน่อยนะครับอยากจะยกแก้มยกกระชับความ กระชับแก้มขึ้นมานิดนึงนะครับ
เฮ้ยนี่มันวุฒิศักดิ์หรือเปล่า
จมูกนะครับไม่ค่อยมีดั้งนะครับก็เติมดั้งเข้าไปนิดนึงนะครับอันนี้ ตาดูบ้างตานี่แบบไม่เขียนตาเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบจืดๆไปนิดนึงนะครับเพื่อนอาจจะแซวว่าเป็นจืดได้ใช่ไหมครับก็มาดูครับว่า
อ่า
ไหนลองเขียนตาหน่อยครับมีตาให้เลือกครับเขียนตาสีดำแล้วกันครับ อ่ะเขียนตาครับ เนี่ยครับหางตามาแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ขนตาไม่มีเลยครับอยากจะติดขนตาปลอมเข้าไปหน่อยนะครับ ก็ติดขนตาปลอมครับ มายังครับขนตา
อ่าเข้มขึ้นอีกอ่า
มาแล้วนะครับวิ้งมาแล้วครับวิ้งมาเลย
อ่าฮะ
นะครับ เอาอะไรอีกดีครับ ยิ้มไม่กว้างฉีกยิ้มไม่กว้างนะครับอยากจะฉีกยิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวยิ้มเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมฉีกยิ้มกว้างนิดนึงครับ นี่ฉีกยิ้มกว้าง
เฮ้ยเดี๋ยว
ฉีกยิ้มกว้างนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เติมฟันขาวนะครับเติมฟันขาวนะครับปากเนี่ยเอ่อ สีลิปสติกได้นะครับนี่สีลิปสติกนะครับเอาแบบปากแดงเลยปากแดง
เอ้ยเดี๋ยว นี่เราทำสตูดิโอถ่ายภาพหรือว่าอะไรเนี่ย
นี่ครับปากแดงแล้วนะครับปากแดงยังปากแดงแล้ว เป็นไงครับ
นี่คุณทำสตูดิโอถ่ายภาพอะไรเหรอ
เดี๋ยวผมผมปัดผมปัดแก้มแดงให้ด้วยดีกว่าปัดแก้มแดง
อ่ะ
นี่ปัดปัดแก้มแดงให้ด้วย นี่
นี่อันนี้คุณจะให้ผู้หญิงในออนไลน์เนี่ยเราแต่งภาพกันอย่างนี้กันเลย
ผมบอกเลยว่าคุณอย่าเชื่อสิ่งที่คุณเห็นในอินเทอร์เน็ตจริงๆ
คือต่อไปนี้คือคุณเข้าแอปนี้คุณก็ทำทุกอย่างในโลกล่าแล้วนะ
แอปนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โหมันปรับได้แบบเฉพาะรูปที่เห็นหน้าชัดๆหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเอารูป
อ่ะฮะ
ที่บอกว่ารูปเนี่ยเราถ่ายกันหลายๆคน
อ่าแล้วรูปหมู่รูปหมู่อ่า
นะครับข้างหลังก็มีวิวอะไรมากมายเนี่ยพอเข้าแอปนี้เสร็จมันจะซูมเฉพาะหน้าให้เราปรับเลยครับ
อ่า ฮะ
มันจะซูมมาเฉพาะเฉพาะหน้าเลยครับ แล้วเราก็ปรับเฉพาะหน้า
คือ คือระบบเป็น face detection เอาไว้ง่ายๆ
ปรับรายคนเลยครับ
อ่า
ปรับรายคน แล้วรายละเอียดของรูปอย่างอื่นเหมือนเดิมทุกอย่าง
สตูดิโอถ่ายภาพทุกที่ทั่วโลกนะครับ
ตกงาน
เอ่อคือไม่ตกงานหรอกคือผมว่าเราเอาแอปนี้ไปลงกันแหละนะฮะแล้วก็บอกคนอยากอยากได้ยังไง
คือคือจริงๆแล้วพวกการแต่งภาพลักษณะนี้เนี่ยมันทำมาได้นานแล้ว แต่มันไม่ง่ายขนาดนี้ มันไม่ถูกแบ่งหมวดหมู่ให้เยอะขนาดนี้
อืม อ่าฮะ
นะครับแอปนี้เนี่ยชื่อแอป Perfect สามหกห้า มีให้โหลดใน Microsoft Store สำหรับคนที่ใช้
ครับ
Windows แปด และ แปดจุดหนึ่ง
ฮะ
ฟรี
ฟรีนะครับ
ฟรีด้วย
อ่ะ
สุดยอด
เอออ่ะกับ
เหนื่อย
ผมแล้วกุ้มกันจริงๆอ่ะทีนี้กลับมาอันนี้นะครับให้ดูนิดนึง
<laughs> ครับ
เราขอ test ตัว iPhone 5s นะครับตัวที่เป็นฟังก์ชันที่หลายๆคนน่าจะชอบนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นฟังก์ชันที่ทุกคนอยากรู้นะครับก็คืออันหนึ่งผมก็เลื่อนก่อนนะครับ
ครับ อันนี้คือ activate แล้ว
นะฮะ
นะครับ
นี่คืออ่า setup ของตัว Touch ไอ ดี นะครับ
ก็ขอ setup ใหม่เลย โดยที่คุณแก่จะยึดมือถือเครื่องนี้เป็นของคุณแก่เองแล้วครับ
นะครับ ไม่ดีแล้วล่ะนะ
นะครับ ทีนี้เนี่ย วิธีการ setup นะครับเขาก็จะให้เราแตะลายนิ้วมือของเราลงไปหลาย ๆ ครั้งนะครับ แตะหลาย ๆ ครั้งแตะรัว ๆ เลยครับ แตะรัว ๆ เลยครับ
คือแต่ในครั้งก็จะแบบปื๊ดอย่างเงี้ยนะ
ในการที่จะแตะแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะถูก detect เข้าไปเรื่อย ๆ นะครับ ว่านี่คือลายนิ้วมือของเราจริง ๆ เพราะว่ามันจะถูกจับหลาย ๆ ครั้งนะครับ หลาย ๆ ครั้งจนจนระบบเนี่ยรู้แล้วว่านี่คือลายนิ้วมือของเรานะครับ จนเขาบอกว่าโอเค รู้ละว่านี่คือลายนิ้วมือ หลังจากนั้นให้กำหนด
ขออนุญาต
passcode อีกทีหนึ่ง
ขออนุญาตนะครับผมกดเร็วๆนะฮะ
นะครับ ที่ต้องกำหนด passcode คือในกรณีที่นิ้วของเราเนี่ย
ลืม อืม
อาจจะมัน
มันหรือแบบว่าไม่ติดนะฮะ
ไม่ติดนะครับ ก็สามารถใช้ passcode แทนได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้อยากจะอยากรู้ว่า
มันเร็วขนาดไหน
เวลา unlock ด้วยลายนิ้วมือเนี่ยเร็วขนาดไหนนะครับ คุณแก่ลองดูนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ passcode ก็แน่นอนปกติเหมือนกับตอนนี้ที่เราใช้
ผมก็เพียงตึ๊ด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 
iPhone ทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ
แต่ลองดูครับว่า unlock ด้วยลายนิ้วมือเป็นยังไงนะครับ เร็วนะครับ แค่แตะนิ้วแป๊บเดียวเองนะครับ
เนี่ยฮะ เอาผมลองเลยนะฮะ กดนะครับแล้วผมแตะนะฮะ ปึ๊บอย่างเงี้ยนะครับ
unlock เลยนะครับ โดยที่คุณแก่ไม่ต้องแตะในทิศนี้ก็ได้ แตะแบบในทิศทางไหนก็ได้
ผมเล่นท่าผมเล่นท่ายากเลยอะผมผมเล่นท่ายาก
อ่าแตะด้วยทิศทางไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันถูก
อันนี้นะฮะ
detect ไว้แล้วนะครับว่าที่จะ
ผมยากเกินไปมือผมไม่ได้
คุณยากเกินไป คุณยากเกินไป
อ่ะตึ๊บโอ้ยไม่ติดโทษนะฮะปึ๊บ
อ่านะครับ คือมันสามารถ detect ได้ทุกทิศทางนะครับเวลาเราแตะที่จะ
ครับผม
unlock เครื่องประมาณนั้น
ใช่ครับอันนี้เอามาโชว์แค่ฟีเจอร์เดียวแล้วครับเพราะว่าถ้าโชว์หมดเนี่ยกินทั้งรายการ
นะครับ นอกจากที่จะใช้ในการ unlock ได้แล้ว ปกติเวลาเราซื้อแอปพลิเคชัน
ฮะ
นะครับ ดาวน์โหลดแอปจาก App Store
ครับ
ทำยังไงครับ ต้องพิมพ์ password
พิมพ์ password วุ่นวาย
พิมพ์ password ไอ้ password Apple ไอ ดี ของเรา
ใช่ฮะ
นะครับ แล้ว Apple ไอ ดี เดี๋ยวนี้เนี่ยบังคับใส่ password ตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเลข
จำยากครับ
กว่าจะพิมพ์เสร็จเนี่ยยากนะครับสำหรับการใช้
ฮะ
Touch ไอ ดี เนี่ยสามารถใช้แทน
แตะ
password ของ Apple ไอ ดี ได้ด้วยเวลาโหลดแอป
คือแตะปุ๊บเงินออกเลยครับ
จ่ายเลย จ่ายเป็นว่าเล่น
จ่ายเลยครับ จ่ายเลยครับคือเงินที่คุณคือเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใคร login แล้วแบบว่าเอาเบอร์บัตรเครดิตตัวเองติดไว้นะครับแล้วคุณแฟนหยิบไปกดปุ๊บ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 ก็
ครับ แล้วไม่มีมั่วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยล็อกของคุณแก่ไว้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใช้นิ้วผม
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ใช้นิ้วผมนะครับ ยังไงก็ unlock ไม่ได้ครับ
ครับ try again try again อย่างนี้แหละฮะ
นะครับ
นะครับ
แต่ผมว่าแต่ผมว่าผม unlock ได้ครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะผมรู้ passcode ของคุณ
เฮ้ยมันไม่เกี่ยว <laughs> เซ็นมาด้วยกัน
อ่ะ
อ่ะ
นี่คือ iPhone ห้า เอส
ครับผม
และนี่คือ Windows แปดจุดหนึ่ง
ใช่ครับผมนี่คือช่วงที่สองของ
นะครับ
DigiLife นะครับ DigiLife Gadget นะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงที่สามของรายการครับ